โอเค ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า slap battle นั่นเองนะครับทุกคนเย่กลัวจะได้ <laughs> กลัวจะได้ คือตอนนี้มีอัปเดต2วันใหม่ก็ คือเดี๋ยว
ก็คือ
ก็คือ Stream Q มันได้ทำการอัปเดตมาครับสำหรับ map slap battle ซึ่งมันมีถุงมือใหม่ๆขอดูซิไม่น่ามีนะ
มันมีแต่มันยาวกิโล
ไม่น่า ยาวยาวมากคือเขาได้ทำการอัปเดตนะครับ ซึ่งผมก็ ขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้อัดคลิปเนื่องจากคืองานผมเยอะมากแบบ เยอะเยอะมากคือแบบเยอะจนแบบมันยังไงดีคือแบบมันไม่มีเวลาจะอัดคลิปจริงก็ ยกขออภัยผมเลยนะครับเนื่องจากแบบมันเยอะจริง ก็ทำไงได้งานผมเยอะโอเคนะครับ ซึ่งสำหรับมันไม่ใช่แบบคือผมรู้ว่ามันอัปเดตมานานแล้วเรื่องอะไรวะ แอปไม่ใช่ SPQD บ้า ถุงมือ มันอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่นี่
อยู่นี่ นี่
แอปอีกแล้วแอปมาแต่ไหน <laughs> ถุงมือ Steam ไม่ใช่ถุงมือนี่เขาเรียกว่าถ้าจะเรียกจริงๆเขาก็เรียกว่ามือนะมือ Stream Q นี่ก็ได้ทำการอัพเพิ่ม skill มาอย่างนั้นก็คือ ซึ่งเดี๋ยวมันจะไม่ spoil กันซึ่ง มาที่ตันกด ซึ่งอัปเดตแรกก็คือล็อบบี้นะครับทุกคนก็เป็น
ล็อบบี้ยาว
ล็อบบี้แบบ ยาวมาก <laughs> ยาวแบบเป็นกิโลเลย <laughs> ดูดิยาวมากปกตินะมันจะมีแบบ ยังไงดีปกติมันจะมีเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้นั่นแหละเก้าอี้ ซึ่ง
มาดูโอมากา
<laughs> คือยังไงดีคือผมไม่ได้ฟาร์มก็ขออภัยด้วยครับกะว่าผมจะฟาร์มถึง
มาดูโอมากาโอมากา
20,000เอ้ยไม่ใช่20,000ดิ20,000เนี่ยแต่ว่าแบบมันไม่มีเวลาจริงก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัว ล็อบบี้ก่อนนะครับก่อนจะเป็น Stream Q มา
จริง
ล็อบบี้จะประมาณนี้นะครับซึ่งถุงมือก็จะยาวเป็นแบบยาวเป็นกิโลกิโลแบบนี้เลย
กิโลเลย คนกิโลบอ
โอเค
<laughs> คนละเรื่อง
ก็ถุงมือฮาโลวีนนี่มันไม่ได้อีกแล้วมั้งก็เพราะว่าหมดอีเวนต์แล้ว ต่อไปนะครับก็คือถุงมือโอบากานะครับก็ถุงมือโอบาหรือโอบากาแล้วแต่มัน
โอมากา
ซึ่งปกติมันจะอยู่ในนั้นใช่ไหมเป็นถุงมือแบบนั่นแหละ ก็ตอนนี้มันก็จะอยู่ที่ทางกระโดดซึ่งถุงมือโอบากามันก็จะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งวิธีได้ก็20,000การตบมาส่วนถุงมือ Stream Q ก็ผมจะทำการมารีวิวนะครับซึ่ง <laughs> 200ซึ่งตัว map ก็ได้ทำการเอาออกนะเรื่องฮาโลวีนก็หมดไปแล้ว นี่
ได้
โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวจะตัดไปตอนไม่ดีกว่า ไปตัดไปตอนเป็นแบบ250 คิวแล้วกันเนื่องจากแบบมันน่าจะนานนะ คือเป็นแบบการ spoil อัปเดต ไม่ใช่ spoil อัปเดตเดี๋ยวมันอัปเดตมาเลยดีกว่า เอามา
อัปเดตตั้งแต่
มันอัปเดตนานแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนได้250 คิวแล้วกันนะ ไปเลย โอเคในที่สุดก็ถึงคิวสุดท้ายแล้ว
อย่า
ซึ่ง คือยังไงดี คือยังไงดี คือนานมาก โอเค มาเปิดร่างสุดท้าย
เฮ้ยหาย เฮ้ยถ้าเดินก็ไม่เท่
เสียง ดูจะเพิ่งตีจะเพิ่งตีที่ตัน ดูท่า นี่คือ texture ท่าใหม่นะครับ คือยังโหดมากนะ เป็นยังไงอะ พลังมาแล้ว เอาเลย นี่พลังในการขับ มันจะโหดเรื่อยๆ ถามว่าเราตีได้ไหม คือแบบ เข้าใกล้ไม่ได้ เป็นแขนนี่หว่า เฮีย เฮ้ยยังโหด เฮ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเหรอ คือยังไงดีเขากด skill รัวๆน่ะ ถามว่าตีได้ไหมตีได้แต่จะตียากนิดนึงเขากด skill รัวๆยังโหดอ่ะ แม่ง คือตอนนี้ที่ตันจะไม่มีถุงมือนะตอนนี้จะมีแต่ skill แต่ว่าถามว่าได้คิวต่อไหม ชิตันจะไม่สามารถได้คิวต่อเนื่องจากเขาไม่มีถุงมือแล้ว เขาคือไม่มีถุงมือ ก็หมายความว่าแบบเขาก็ได้สูงสุดแค่ แบบนี้ประมาณนี้นะ เนี่ย คือเขาจะไม่ได้คิวต่อไปแล้ว
ดีดีไม่มีปัญห ได้นะ นี่ก็ได้
คือ 250kill เขาจะไม่สามารถว่าให้เป็นวงกลมว่าเป็นโลกต่างๆนะไม่ใช่โลกต่างๆ นะ แต่ถ้าเกิด สกีคิวซึ่ง 250kill ซึ่งมันยากมากเลย แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปได้
นี่ก็ได้นะ นี่ก็ได้
เข้าไปได้